สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก็เป็นอันแน่นอนแล้วว่าทุกคนจับตามองน้องออมในมาดของนางแบบลุค cool ๆเลยนะ เรียกได้ว่าสวยมากๆ เดินให้ในงาน L Catwalk นะคะ ในแบรนด์ของวาเคก็สวยงามอย่างนี้เลย เอคงจะไม่เอาภาพวิดีโอเคลื่อนไหวมาคิดว่าหลายๆท่านคงได้ดูแล้ว แต่เอาบรรดาภาพนิ่งทั้งหลายว่าน้องออมเดินแล้วแบบ น้องออมจะมาสายนางแบบก็ไม่ขัดเลยค่ะ เพราะว่าหุ่นได้แล้ว มาดก็ได้นะ อยู่ที่ว่าน้องออมจะเลือกแล้วค่ะว่าอยากจะทำอะไรนะอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพเบื้องหลังก็ยังคงสไตล์อย่างเงี้ยค่ะนะคะขำๆเอ็นดูนะคะเหล่าแฟนโอ้โห ไปเชียร์ถึงติดขอบเวทีกันอย่างเยอะเลย เพราะว่าน้องออมสวยจริงๆนะคะ ไม่เสียแรงที่ นะ เป็นลูกแม่ก้อย แฟนพี่หลิงอุ๊บใช่หรือเปล่า ไม่รู้ คราวนี้มาอัปเดตคุณพี่กันบ้าง คุณพี่หลิงวันนี้นะคะ ก็มีคนค่ะ แอบจับภาพได้นะ ถ้าเอหาวิดีโอเจอจะเอามาลง แต่ถ้าหาไม่เจอไม่รู้ไปไหนแล้วอะก็ไม่ได้อะไรค่ะ เป็นการถ่ายไกลๆนะคะ ประมาณเห็นครึ่งตัว อยู่ไปเดินช้อปปิ้งอะในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เข็นรถเข็นอยู่อะค่ะ แต่ภาพมันตอนแรกมุมมองออกมาเหมือนกับว่าจับมือกับผู้หญิงผมยาวนิรนามคนหนึ่ง หลายคนถามว่าผู้หญิงนิรนามคนนั้นคือใคร นะ แล้วจับมือเขาหรอ ก็คือหลายคนอธิบายว่าไม่ได้จับมือ แต่ภาพมันออกมาจริงๆพี่หลิงอะเข็นรถเข็นแล้วเพื่อนคนนั้นก็ช่วยด้วย ก็จับอยู่บนรถเข็นแล้วภาพมันออกมาเหมือนจับมือกันนะคะ เอาเป็นว่าโล่งอกโล่งอกแหมพี่หลิงก็ต้องมีเพื่อนบ้างเนาะ แล้ววันนี้น้องเขาก็ไม่ว่างใช่ปะ แต่ด้วยเสื้อที่น้องหลิงใส่นี่ละค่ะ ซีลีนเสื้อตัวเนี้ยเขาก็เลยจะงงงกัน มันทำให้ย้อนนึกถึงวันที่น้องไปแฟนมีตมาเก๊าเนอะอ่ะเอาภาพนี้มาให้ดูน่าจะจำภาพกันได้ ที่เป็นช่วงที่น้องหลิงงองแงใส่น้องออมเนอะงองแงงองแงไม่ยอมถ่ายรูปด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็เรียกได้ว่าเนี่ยแหละค่ะตัวอย่างที่ดีของเยาวชนคนไทยนะคะ รวยไหมรวย พี่หลิงไม่นี่พี่หลิงรวยนะคะ ใช้คำว่ารวยได้เลยนะ ก็ถอยรถใหม่มีแบรนด์ของตัวเอง แต่ก็เรียกได้ว่ากำลัง จะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอ่ะ ก็น้องกำลังเนี่ยแหละ แต่ก็ยังเนี่ยค่ะ ก็ใส่เสื้อที่แฟนๆให้ใส่ซ้ำไปซ้ำมาไม่ถือ นี่แหละเสน่ห์ของพี่หลิงไม่แคร์ใครก็ฉันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ เป็นคนรู้จักคุณค่าของของอะถ้าเป็นดาราคนอื่นไม่มีทางนะจะมาใส่ซ้ำๆอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากการใส่ซ้ำๆอย่างนี้บางทีก็จะทำให้พวกเรานี่แหละที่ติดตามนะคะพี่หลิงทุกวี่ทุกวันก็อาจจะงงๆนิดนึงว่ามันใช่ภาพตอนไหนกันแน่มันของวันนี้หรือของวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นแล้วชอบด้วยนะมันส่งเสริมให้แบบว่าเยาวชนแฟนคลับอะใส่เสื้อซ้ำบ้างก็ได้บางทีอาจจะเป็นแนวใหม่เลยนะว่าซุปตาคนอื่นอาจจะต้องหันมาใส่ซ้ำๆเพราะจริงๆดาราซุปตาเมืองนอกเขาก็อย่างนี้นะแต่เขาอาจจะไม่ได้ให้เราสังเกตเห็นขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขาจะออกแนวแบบก็ใส่เสื้อที่เอามาทำแบบใหม่ก็เอาเสื้อเก่านี่แหละมา adapt แล้วก็ทำแบบใหม่อันนี้เป็นเทรนด์ของเมืองนอกฝั่งตะวันตกแต่ของพี่หลิงก็โอ๊ยจะอะไรมากก็ใส่ซ้ำมันจะเป็นอะไรก็คนน่ะคนธรรมดามันก็อย่างนี้แหละพี่หลิงพยายามทำตัวแบบ แฟนจีนก็บอก ถ้าภาษาอังกฤษเขาก็บอกว่า down to earth ก็คือแบบว่าติดดินมากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะปรบมือให้ในด้านดีนะ ทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปนะคะก็เสื้อมันมาแพงแล้วมันก็เป็นของขวัญแทนใจจากเหล่าแฟนๆจะใส่ครั้งเดียวหรอ มันก็เวอร์ไปป้าคือดาราซุปตาสมัยนี้อย่าเวอร์แล้วประชาชนเขาจะแบบ ฉันตามฉันรักไม่ผิดคนวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กๆเขาเห็นใช่ป่ะ FC น้องหลิงอะเป็นเด็กๆเยาวชนก็เยอะก็จะได้ ทำตามนะอย่างเช่นซื้อเสื้อแบรนด์พี่หลิงแล้ว Always Wonder ก็ใส่มันไปเลยค่ะซื้อมาตัว2ตัวก็ซัก ตัวหนึ่งซักตัวหนึ่งใส่แล้วอีกวันหนึ่งตัวหนึ่งแห้งก็มาใส่อีกใส่ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่ใช่ นะก็ใส่อันอื่นบ้างก็ได้น้องหลิงก็ใส่อันอื่นแต่ก็เนี่ยก็ใส่วนเวียนซ้ำมาก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็มันเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะคะไม่ได้อะไรอยากให้พี่หลิงคงเนี่ยนิสัยที่เป็นตัวตนพี่หลิงอย่างเนี้ยแล้วมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครนะคะแล้วเราก็ยินดีที่จะ ติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนน้องไปอย่างเงี้ยโดยไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ เพราะว่าน้องเขาดูแบบ ดูจับต้องได้อะดูเป็นของจริงอะใช้คำนี้ดีกว่าดูเป็นของจริงอะ ใช่ไหมอ่ะคราวนี้มาถัดมากันบ้างเรื่องราวอะไร มาตามติดกันต่อที่แบรนด์ Always Wonder เนอะเมื่อวานถ้าใครได้ติดตามหลายโซเชียลแพลตฟอร์มเนอะเมื่อวานเป็นที่ฮือฮาใช่ปะเพราะเป็นวันแรกที่ Always Wonder เปิดขาย นะคะแล้วมันก็มีแฟนคลับพี่สาวจีนนี่แหละ ปล่อยเพลงจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเพลง Always Wonder หรือเรียกว่าเพลง Top Spender ดีหลายคนเชื่อว่าได้ฟังแล้วแต่เอคงเอามาลงไม่ได้นะเพราะว่าเกรงจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ไปหาฟังได้ค่ะมีเยอะแยะเลยนะคะโดยเฉพาะท่อนที่บอกสวยสวยสวย อะไรอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยแหละมันต้องมีท่อนที่จำได้ใช่ปะปรากฏว่าเขาตามหากันใหญ่ใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนแต่งนะ ก็มาเป็นนี่ละค่ะ เป็นพี่สาวจีนเจอแล้วนะ เขาเจอกันนานแล้วล่ะ พี่สาวจีนคนนี้ใช้ชื่อแอคคาว่า ซิมบ้าเจียง แน่นอนค่ะเป็นคนจีน คราวนี้มาดูนิดนึง พอมาดูตรงเนี้ย อันนี้เป็นบัญชี X ของคุณซิมบ้าเจียงนะ พี่สาวจีนคนนี้ที่แต่งเพลงนี้ให้ เนี่ยค่ะ story เขาบอกเป็น violinist ป่ะ violinist ก็คือนักไวโอลินด้วยอ่ะ นะคะ แล้วก็คือเป็นนักดนตรีตัวจริงนะคะ ศิลปินตัวจริงเนี่ย love using music to tell story ก็คือเป็นนักไวโอลินนะคะ แล้วก็เลยมีหน้าเราทำแบบตอนแรกอ่ะ เอให้คิดว่าเดี๋ยวนี้มันใช้ AI ร้องเพลงแต่งเพลงได้ใช่ป่ะหนูว่าเฮ้ย ใช้ AI ได้ขนาดนี้นับว่าไม่ธรรมดา อ๋อ สุดท้ายเป็นฝีมือยังเป็นฝีมือมนุษย์อยู่นะคะ ก็ชื่นชมค่ะ แล้วเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เขาใช่หมายความว่า คุณซิมบ้าเจียงอยู่ที่บาร์เซโลนาสเปนป่ะ เนอะน่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วเพลงนี่ทันสมัยแล้วติดปากฟังแล้วแบบติดหู ร้องตามง่ายนะ เอาไว้ว่างๆจะมาแปลความหมายของเนื้อเพลงนี้ให้ ถ้าใครอยากรู้นะ ว่างๆเดี๋ยวเอจะมาทำให้ละกันนะคะ เรียกได้ว่าพี่สาวจีนดีใจ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ คุณซิมบ้าเจียงเขาเอาไปโพสต์บอกว่าเมื่อวานน้องออมอ่ะเอาเพลงนี้ไปโพสต์อยู่ในบัญชี X ของน้องออม แค่นี้นางก็กรี๊ดแล้วนะ พอมาวันนี้ค่ะ พี่สาวหลิง <laughs> นะคะ ก็คือพี่หลิงของเราอ่ะ เอาไปโพสต์ลงใน IG ด้วยอ่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยทำท่าอย่างนี้ด้วย เรียกได้ว่าน่ารักแล้วแบบคุณซิมบ้าเขาภูมิใจมากอ่ะ แล้วก็เขียน Oh my god CEO ของ Always Wonder หลิงหลิงใช้เพลงของฉันโดยตรงเลยใน IG ของเธออ่ะ เนี่ยเราก็เขียน Always Wonder ขีด Top Spender เนี่ยต้องเป็น ไม่รู้นะว่าถ้าพี่หลิงจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงแบบ ของ account ของร้านพี่หลิงเลยก็ได้นะ อาจจะต้องแบบ ไปขอซื้อลิขสิทธิ์จากคุณซิมบ้าเจียงอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆคุณซิมบ้าเจียงไม่เอาเงินสักบาท ไม่ใช่บาทหรอก เอาแต่เงินหยวนอย่างเงี้ยไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่เอาเงินจากพี่หลิงเลยแหละ ให้ไปใช้ฟรีๆอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบก็แฟนคลับเนอะแล้วเท่าที่เอไปดูคุณซิมบ้าเจียงก็ไม่ได้ชอบแค่พี่หลิงกับน้องออมนะ ก็ยังตามคุณฝ้ายคุณโยโกะอะไรอย่างนี้ด้วยนะ หลายคนก็ดีใจไปกับคุณซิมบ้าเจียงบอกเฮ้ยดีใจด้วยในที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าทำถึงแต่ละคนชอบมากเพลงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คำไม่ต้องแบบมันเพลงมันน่ารักดนตรีทันสมัย แล้วมันก็ฟังแล้วติดหูเลยทันทีนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาไทยเข้าไปด้วยว่าซวยซวยซวยอย่างไงอย่างเงี้ยมันแบบ มันเข้าได้มันเป็นอินเตอร์จริงๆอ่ะเนี่ยของจริงของจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาตบท้ายกันด้วยนี่ละกันเอไปเจอมานะ ย้อนกลับไปวันที่น้องหลิงเจอพี่สาวจีนแล้วพูดภาษาเกาหลีที่ใต้ตึกเตยอ่ะล่าสุดอ่ะมันมีบางช่วงบางตอนที่เอไปเจอมาแล้วน้องหลิงนะคะพูดคุยกับพี่สาวจีนเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ Always Wonder ซีซั่น2ด้วยคอลเลกชัน2อ่ะมาฟังกันค่ะ คงจะฟังไม่ได้เอโทษทีเพราะว่าฟังได้อยากจะฟังพี่หลิงพูดภาษาจีนไหมล่ะ อ่ะฟังให้ฟังภาษาจีนพี่หลิงนิดนึงละกัน
看，因为淘宝好像有点难，对于我来说。
对，对外国
我们可以买到。
但是我知道你们都在淘宝
对对对，那我们要多久才能收到衣服啊？
买。要看看，因为你们好像蛮多订购，
对
现在来看
对，
可能会多于60天嘛。
60 天。
如果是中国的话，中国、香港、澳
啊哈，嗯
可能会比较，但是会如果有的话会，尽量发过去。
，OK，
但是下一个 collection 有会衣
啊哈，
啊，要
长度，
哇，很棒，
冬天来了。
对，
很适合我们，
冬天适合你们，
很棒。嗯
对，但是不告诉你是什么 collection，我不会说的。
嗯，
คราวนี้ฟังสำเนียงพี่หลิงไปแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวเอจะมาแปลให้ฟังแล้วกันว่าพี่หลิงพูดว่าอะไรบ้างเนาะอ่ะมา พี่หลิงน่าจะให้เอคิดนะพี่หลิงบอกว่าเป็นเพราะว่าเถาเป่าอ่ะจะค่อนข้างยาก สำหรับตัวพี่หลิงเองเพราะว่าพี่หลิงเป็นชาวต่างชาติน่าจะแม่พี่สาวจริงขอให้ไปขายที่เถาเป่าแหละพี่หลิงก็เลยบอกว่าสำหรับฉันน่ะการไปขายในเถาเป่าจะค่อนข้างยาก แต่พี่หลิงเองอ่ะแต่หลิงเองก็รู้ว่าพวกพี่สาวจีนอ่ะก็แบบ ซื้อขายผ่านทางเถาเป่าซะเยอะ ใช่ไหม แล้วแฟนๆก็บอกว่า เอาแล้วถ้าอย่างงั้นพวกเราอ่ะนานเท่าไหร่ถึงจะได้เสื้อหรอ แฟนๆถามนะคะพี่สาวจีนถาม พี่หลิงก็บอกว่าต้องดูก่อนนะเพราะว่า พวกเธออ่ะฉันดูออเดอร์แล้วว่าสั่งซื้อเข้ามาเยอะเลยทีเดียว ใช่ไหม ถ้าดูจากตอนนี้นะมีความเป็นไปได้ว่า จะมากกว่า60วันป่ะ ถ้าหมายถึงอยู่ประเทศจีนรวมถึงฮ่องกงนะ ก็จะค่อนข้างช้านิดนึง แต่ถ้ามาถึงก่อนนะก็จะรีบจัดส่งให้ทันทีโดยเร็วที่สุด แล้วก็นี่คอลเลกชันหน้านะ มีเสื้อกันหนาวด้วยนะ นี่ แล้วแฟนๆก็เลยถามว่า อุ๊ยดีมากเลยฤดูหนาวมันกำลังจะมาแล้วมันเหมาะกับพวกเรามากเลย อันนี้แฟนๆบอกนะคะ พี่หลิงก็เลยบอกใช่ จะได้พวกเธอจะได้เอาไปใส่ได้เหมาะกับพวกพี่สาวจีน แต่ยังไม่บอกหรอกนะ ว่าเป็นคอลเลกชันอะไร แล้วก็ทำท่าปิดปากหัวเราะอย่างเงี้ยค่ะ บอกไม่ได้ นะ แล้วก็ปิดปาก และนี่แหละค่ะก็คือ นะ ก็รู้กันแล้วนะ คอลเลกชันหน้ามาแล้วค่ะ ตามคำเรียกร้องจะเป็นเสื้อขนเป็ดเลยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ พอพี่หลิงเขา อุบอัพไว้ก่อนนะ อิบอัพไว้ก่อนยังไม่พูดยังไม่เฉลย คอยมาตามดูกันให้เอเดาเหรอ จะเป็นลายน้องเด่นไหมอ่ะ โกลเด้นอ่ะ อันนี้เอไม่รู้ เอไม่รู้ ก็ เดาเอาอ่ะ ก็พี่หลิงแบบปิดปากหัวเราะอาจจะเป็นเสื้อกันหนาวใช่ป่ะที่พี่จีนอ่ะ พี่สาวจีนเอาไปใส่ได้ แล้วก็แบบ อาจจะมีลายน้องหมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ มาเดากันดีกว่าว่า พี่หลิงเขาอุบเป็นความลับ คือเป็นความลับอะไรคอลเลกชันเสื้อกันหนาวพี่หลิงอ่ะมันจะต้องเป็นลายอะไรที่พิเศษแน่นอนที่มีความหมายกับพี่หลิงอ่ะ เอเดา เอขอเดาก่อน number one แล้วกันว่า เป็นลายน้องหมา อาจจะเป็นลายเต้าหู้กับชาชิวอ่ะ ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ เอามาเดากันเล่นๆได้นะคะ เอาละค่ะ ก็จบคลิปลงไปตรงนี้ละกัน ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชม